สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องนานะครับ กลับรถในพื้นที่แคบนะครับ พื้นที่แคบก็คือนะฮะกลับรถใต้สะพานนะครับ เรามาดูน้องกลับรถกันนะฮะวันนี้ ว่าจะ กลับได้ไหมครับ อันนี้จะเป็นรอบที่2นะครับ เมื่อกี้ลองมาเทสแล้วครั้งหนึ่ง นะครับกลับรถในพื้นที่แคบนะครับ ทางแคบมากนะครับท่าน ทุกคน ครับทางแคบไหมครับ เรามาดูนะครับ น้องขับรถกัน เป็นไงบ้างครับน้อง เห็นไหม ยากไหม
ไม่ยาก ค่อยๆไป
ไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่เราคิดใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นไหม ไม่ได้ยากเลย แค่เราไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มั่นใจ
โอเคนะครับสำหรับ คลิป กลับรถในพื้นที่แคบนะครับ ใต้สะพานนะครับ เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ